สวัสดีค่ะ เที่ยงวันนี้9ทันไอทีกับดิฉันศรีสุดาวินิจสุวรรณค่ะ วันนี้พาคุณผู้ชมทางบ้านนะคะ มาเยือนงานดิจิทัลแฟชั่นวีคที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะ ถือว่าเป็นการจัดงานนำสองอุตสาหกรรมมารวมกันนะคะ นั่นก็คืออุตสาหกรรมดิจิทัลกับอุตสาหกรรมแฟชั่น ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่าดิจิทัลแฟชั่นวีคนั้นผสมผสานกันได้ยังไงบ้างค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศของแฟนคลับแฟชั่นบล็อกเกอร์ที่มาเข้าคิวรอพบ ถ่ายภาพ และพูดคุยกับบล็อกเกอร์ที่พวกเขาติดตามบนสื่อออนไลน์ ซึ่งบล็อกเกอร์เหล่านี้เป็นกลุ่มคนที่เป็นผู้นำทางความคิด เช่นเดียวกับคนดังหรือศิลปินดารา แต่ต่างกันตรงที่พวกเขาใช้สื่อออนไลน์ ได้แก่เว็บไซต์ Facebook Twitter Instagram YouTube เป็นสื่อหลัก เผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับแฟชั่นและชีวิตประจำวัน ผู้ติดตามบล็อกเกอร์รู้สึกใกล้ชิด และอยากทำตามในสิ่งที่ชอบ ทำให้สินค้าเลือกใช้บริการบล็อกเกอร์ให้ช่วยพูดถึงสินค้าของตนเองเช่นกัน โดยในประเทศไทยก็เริ่มมีธุรกิจลักษณะนี้บ้างแล้ว สำหรับวงการแฟชั่น ผู้ที่ริเริ่มงานดิจิทัลแฟชั่นวีคประเทศสิงคโปร์ระบุว่าในอีก 5 ปี 80%ของสินค้าแฟชั่น จะหันมาเลือกใช้สื่อออนไลน์ในการประชาสัมพันธ์สินค้า เนื่องจากพฤติกรรมของผู้บริโภคเปลี่ยนไปใช้สื่อออนไลน์มากขึ้น
Last time they put, for example, a marketing budget of maybe $1 million. I want it to be on, like, in a newspaper. I want it to be on like the bus. I want it to be on a many different traditional ways of promoting. But then now they start to change. They start to engage influencers to, I want my pieces to be actually mentioned by this particular person. And there you go, it's kind of like changing, and it's no longer buyers who decide what consumer will buy, but it's kind of like it will change the way that the consumer will have a say. Like I want, or through a social media you will know what is trending. So the buyers will see, oh, the consumers actually now liking these collections or liking more towards this look, and it's all through digital. So in the next 5 years, definitely digital is the easiest, the lowest cost, is the most efficient, and it should be covering 80% of the communications.
นางแบบลูกครึ่งอายุ 83 ปีมากที่สุดในโลกที่ยังรับงานเดินแบบ ระบุถึงยุคสมัยที่เปลี่ยนแปลง แต่เธอก็ยังปรับตัวหันมาใช้สื่อออนไลน์เช่น Google
Even though I'm 83, I do have a Mac computer. So I went and I Googled Max Tan.
And I just loved that somebody that young was also, I loved his designs, and that he's is a businessman also. He was advanced enough. This is before I met the gentleman.
ทางด้านนางแบบรุ่นใหม่ยอมรับว่าดิจิทัลกับแฟชั่นนั้นเป็นสิ่งคู่กัน เพราะคนชอบแฟชั่นก็ชอบเรื่องของดิจิทัลด้วย มีข่าวดีสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นสาวกแฟชั่นบล็อกเกอร์จากอเมริกา ออสเตรเลีย สิงคโปร์ และอีกหลายประเทศ เพราะพวกเขาเหล่านี้จะเดินทางมาประเทศไทยเพื่อร่วมงานแฟชั่นในเดือนนี้ด้วยค่ะ